บนเกาะเล็กๆ กลางทะเลสาบลึกกว่า 11 เมตรใกล้เมืองออตตาวา รัฐอิลลินอยส์ มีสิ่งที่ทำให้หลายคนงงว่ารถยนต์วอลโวสีเงินคันหนึ่งถูกจอดทิ้งร้างไว้เพียงคันเดียว สิ่งที่ชวนสงสัยยิ่งกว่านั้นคือ รถคันนี้สามารถมองเห็นได้จาก Google Map มานานหลายปี แต่แทบไม่มีใครรู้ว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร รถ Volvo S80 รุ่นปี 2001 จอดนิ่งอยู่บนโขดหินกลางทะเลสาบมาตั้งแต่ราวปี 2012 ก่อนจะถูกชาวเน็ตตะไวคนหนึ่งพบเข้าในปี 2015 และต่อมาเกาะเล็กๆ นี้ก็ถูกเรียกกันติดปากว่า Volvo Island ความจริงแล้วรถไม่ได้ไปโผล่ที่นั่นอย่างลึกลับตามที่หลายคนจินตนาการ แต่เป็นฝีมือของเจ้าของที่ดินอย่างสกอตแมน เขาตั้งใจจะจัดกิจกรรมสนุกๆ ให้คนในพื้นที่ทายว่ารถไปอยู่บนเกาะได้อย่างไร เขาต้องล้มเลิกความคิดนี้ไป เพราะเกรงว่าจะเป็นอันตราย หากเด็กๆ พยายามเข้าไปใกล้รถในบริเวณที่น้ำลึก ความจริงก็ถูกเฉลยว่ารถถูกลากมาวางบนโขดหิน จากนั้นใช้รถขุดขนาดใหญ่ขุดดินรอบๆ ออกไปทำให้ดูเหมือนรถจอดอยู่บนเกาะเล็กๆ ที่โผล่ขึ้นมากลางน้ำ ที่น่าทึ่งคือ แม้จะผ่านไปกว่า 10 ปีแล้ว แต่รถวอลโว่คันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพดี ไม่มีร่องรอยของสนิมหรือความเสียหายจากน้ำเลย